สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะพูดถึงเรื่องความแรงของกรดและเบสนะครับ ภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่า acid strength นะครับ สำหรับความแรงของกรดนะครับ แล้วก็ basic strength นะครับ เขียนต่อเองเนาะนะครับก็จะเป็นความแรงของเบสนะครับ ซึ่งความแรงเนี่ยก็พูดถึงความสามารถในการแตกตัวให้โปรตอนนะครับว่าแตกยากหรือง่าย ทันไหมครับ แตกยากหรือแตกง่าย นะครับ มันจะมีคำคล้ายๆกันก็คือปริมาณกรดนะครับ ก็คือ acidity กับคำว่า basicity ต่างกันนะครับ ให้โปรตอนยากหรือง่าย รับโปรตอนยากหรือง่าย หรือว่าให้ไฮดรอกไซด์ยากหรือง่ายนะครับ ปริมาณกรดมากหรือน้อย ปริมาณเบสมากหรือน้อย คนละแบบกันนะครับ พูดถึงว่าแตกตัวยากหรือง่ายในกรณีของความแรง นะครับ พูดถึงกรดก็พูดถึงโปรตอนนะครับ แตกตัวให้โปรตอนยากอ่ะ หรือง่ายนะครับ ให้ไฮดรอกไซด์ยากหรือง่าย นะครับ ทันไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน เนาะ เออ ครูเอาตัวนี้เลยแล้วกัน นะครับ เขาพูดถึงคู่กรดเบสกันนะครับ เขาบอกว่า ไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่ถูกไหมครับ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮโดรฟลูออริก acid เป็นกรดอ่อนแตกตัวไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ งั้นคนนี้เป็นกรดแก่ คนนี้เป็น กรด อ่อน ถูกไหมครับ จริงๆเขาก็มีคู่กรดเบสกัน ฟลูออไรด์ลบสามารถรวมตัวกับโปรตอนถูกไหมครับรับโปรตอนกลายเป็น เอช เอฟ โปรตอนไฮโดรเนียมไอออนให้โปรตอนก็กลายไปเป็นน้ำถูกไหมครับ งั้นจริงๆ คนนี้มีคู่กรดเบสจำได้ไหมครับ ตามนิยามของบรอนสเตดและลาวรี่ ทำเหมือนเดิมเนาะที่เมื่อคลิปที่ผ่านมาครูบอกว่าคนนี้คล้ายใครคล้ายกับคนนี้ถูกไหมครับทำไมถึงจะกลายไปเป็นคนนี้ได้ก็คือให้โปรตอนไปถูกไหมครับไฮโดรเจนหายไป คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรด คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเป็นเบสนะครับ คนนี้ เอช ทู โอ กลายเป็นไฮโดรเนียมไอออนถูกไหมครับ รับโปรตอนมา คนนี้รับนะครับ คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเบส คนนี้ให้โปรตอนถูกไหมครับ กลายเป็นน้ำ คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรด ทำนองกลับกันครับ ในกรณีของตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลอไรด์เนี่ยไม่สามารถ รับโปรตอนจากไฮโดรเนียมไอออนเกิดไปเป็นไฮโดรคลอริก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคลอไรด์เขาก็เลยบอกว่าเป็นเบสที่แรงน้อยกว่าฟลูออไรด์ลบ เขาก็เลยพูดถึงนิยามกรดเบส ดังนี้ครับว่าถ้าคนนี้เป็นกรดที่แรง คู่เบสของเขาก็จะเป็นเบสที่อ่อน คนนี้เป็นกรดที่อ่อนนะครับ คู่เบสของกรดตัวนั้นก็จะเป็นเบสที่แรงกว่า ทันไหมครับ นี่คืออันที่หนึ่งที่ครูอยากให้รู้เอาไว้ เบสนักศึกษาลองอ่านดูได้นะครับเหมือนกันนะครับ มาดูเเปรียบเทียบคู่กรดเบสกันดีกว่านะครับ ดูจากพิจารณาจากโครงสร้างและก็สูตรนะครับ ความแรงของกรดไฮโดร กรดไฮโดรคือกรดที่มีไฮโดรเจนและธาตุต่างๆ เช่นไฮโดรฟลูออริก ไฮโดรคลอริก acid ไฮโดรโบรมิก acid ไฮโดรไอโอดิก acid อย่างนี้เรียกเรียกว่ากรดไฮโดรนะครับเอ่อพวกเราสังเกตดูนะครับ คนนี้เป็นฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีนเนี่ยก็คือตามธาตุในตารางธาตุครูเปิดตารางธาตุให้พวกเราดูนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน ถ้าใครมีตารางธาตุอยู่ในมือแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน ถ้าเราเอ่อไปดูคลิปเก่าๆของครูพูดถึงสมบัติของธาตุตามตารางธาตุ คนนี้จัดเรียงตามเป็นแบบ สอง เจ็ด ถูกไหมครับ คนนี้ สอง แปด เจ็ด คนนี้ คนนี้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ระดับระดับพลังงานสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอะตอมตัวนี้ก็จะเป็นอะตอมเล็ก อะตอมใหญ่ขึ้น เพราะระดับพลังงานมันสูงขึ้นถูกไหมครับ ระดับพลังงานสูงขึ้น กุ้ง กุ้งชุบแป้งทอด กุ้งชุบแป้งทอดห่อกระดาษทิชชู่ กุ้งชุบแป้งทอดห่อกระดาษทิชชู่ หุ้มฟอยล์ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ งั้นที่เราพูดถึงฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีนก็คือธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละคาบนะครับ เรามาดูซิความแรงของกรดเป็นยังไง เขาบอกแบบนี้ครับ ตัวโปรตอนกับฟลูออไรด์เนี่ยขนาดไอออนเนี่ยมันต่างกันไม่มากนะครับ เวลาเราจับโปรตอนแล้วเขย่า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 นะครับ มันก็จะหลุดยาก เมื่อเทียบกับ hydroiodic acid ครูวาดเป็นการ์ตูนเลยนะ จับโปรตอนเขย่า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 ปุ๊บไอโอดีนมันใหญ่ถูกไหมครับ มันก็เลยหลุดง่าย งั้นหลุดยากหลุดง่ายมันเป็นความแรงไงครับ ตัวนี้หลุดยากก็เป็นกรดที่แรงน้อยกว่า ตัวนี้หลุด ง่ายก็จะเป็นกรดที่แก่กว่านะครับ เพราะฉะนั้น hydroiodic acid เป็นกรด แก่นะครับ ส่วน เอช เอฟ ก็จะเป็นกรดที่อ่อนกว่า มีความแรงน้อยกว่านะครับ ซึ่งกรดไฮโดรครูสรุปเป็นสีแดงให้แล้วว่า ขนาดอะตอมของอะโลหะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นกรดที่แรงขึ้น ทันไหมครับ ทวนใหม่นะ เผื่อครูพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่ได้เรียบเรียงปุ๊บเอาเลยนะครับ กรดไฮโดรคือกรดที่มีไฮโดรเจนพร้อมด้วยธาตุต่างๆนานานะครับ ในกรณีนี้เขาพูดถึงธาตุหมู่แปดนะครับฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน ครูให้ท่องฝั่งอ่ะฝั่งคลองโบราณ ไอโอวา แอตแลนตา แอสทาทีนอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ เอช เอฟ อะตอมมันเล็กถูกไหมครับหมายครูหมายถึงฟลูออรีนนะ สมมุติครูจับไฮโดรเจนเขย่าเขย่าเขย่าฟลูออรีนมันก็หลุดยากถูกไหมครับ กรณีของไฮโดรเจนไอโอไดด์ไอโอดีนไอโอไดด์ไอออนมันใหญ่ถูกไหมครับเขย่าเขย่าเขย่าปุ๊บมันก็หลุดง่าย ไอ้กรดที่หลุดง่ายก็เป็นกรดที่มีความแรงสูง ไอ้กรดที่หลุดยากก็มีความแรงต่ำทันไหมครับ และ เอช เอฟ จริงๆเราก็รู้ว่ามันเป็นกรดอ่อน อีกสามตัวนี้เป็นกรดแก่นะครับ แต่ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรื่องแก่อ่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันพูดถึงความแรงก่อน นะครับ ลำดับมีให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลประกอบมีเรียบร้อยแล้ว เราไปดูตัวต่อไป อ๋อ เมื่อกี้นี้ตามหมู่ถูกไหมครับ อันนี้ตามคาบบ้าง เอ่อครูให้จำแบบนี้นะครับ เผื่อใครจะจำไลเบฟ ซี นอฟ นี่ ลิเธียมเบริเลียมโบรอนคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนฟลูออรีนนีออนนะครับ สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดหมายถึงเลขอะตอมนะครับ เลขอะตอมสามจะเรียงตามเป็นสองหนึ่งเลขอะตอมสี่จะเรียงตามเป็นสองสองนะครับ เลขอะตอมสิบจะเรียงตามเป็นสองแปด นะครับ เมื่อมีโปรตอนมากขึ้นอิเล็กตรอน มากขึ้น ความแรง ของโปรตอนและอิเล็กตรอนดึงดูดกันนะครับ ก็จะทำให้อะตอมมีขนาดเล็กลง อันนี้ก็พูด เฉยๆให้ฟังนะครับอันนี้ก็เล็กเกินนะครับ เป็นการ์ตูนให้ดูก่อนนะครับ งั้นในกรณีอ่ะงั้นในกรณีนี้เขาพูดถึงใครบ้าง มีเทน คาร์บอน แอมโมเนีย ไนโตรเจน น้ำ ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรฟลูออริกแอซิดนะครับ คนนี้เป็นกรด ที่แรงกว่า คนนี้เป็นกรดที่ อ่อนกว่า นะครับ อันนี้คือธาตุในคาบเดียวกัน นะครับ สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกรดตัวที่สองครับเขาเรียกว่ากรดออกซีนะครับก็คือประกอบด้วยไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็อะโลหะตัวอื่นๆนะครับ แบ่งเป็นสองกรณีนะครับก็คือกรณีที่มีออกซิเจนต่างกันออกไปยิ่งมีออกซิเจนมากก็จะเป็นกรดที่แรงมากเพราะออกซิเจนมีธาตุที่มี electronegativity สูงๆเขาก็จะดึงอิเล็กตรอนออกจากไอตัวคลอรีนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้โปรตอนมันหลุดได้ง่ายขึ้นเขามีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับซึ่งครู search ไปเรียบร้อยแล้วครูก็จำไม่ค่อยได้ นะครับ กรณีของ ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ กรณีของ เอช ซี แอล โอ เขาเรียก hypochlorous acid ส่วน เอช ซี แอล โอ สอง เรียก chlorous acid เอช ซี แอล โอ สาม chloric acid แล้วก็ เอช ซี แอล โอ สี่ ก็ perchloric acid งั้นเวลาเรียกเรียกให้ถูกด้วยนะครับครูจำไม่ได้แอบดูก่อน นะครับ งั้นกรดออกซิจำนวนออกซิเจนยิ่งมากก็จะเป็นกรดที่แรงนะครับ คราวนี้มาดู ฝั่งคลองโบราณของครูบ้างฝั่งคลองโบราณไอโอวาแอตแลนตา นะครับ ตัวไหนมี electronegativity สูงคลอรีนนะครับก็จะเป็นกรดที่แรงกว่า จำให้ดีนะครับอย่าไปจำกลับกันกับตัวกรดไฮโดรนะครับ ความแรงของเบสครับก็ ธาตุในหมู่เดียวกันโซเดียมโพแทสเซียมเขาบอกว่าโพแทสเซียมเป็นเบสที่แก่กว่าโซเดียม นะครับธาตุในคาบเดียวกันนะครับโซเดียมแมกนีเซียมอลูมิเนียมโซเดียมเป็นเบสที่แก่กว่าแมกนีเซียมครับ นักศึกษาต้องจำตารางธาตุมาให้ได้นะครับโดยเฉพาะเด็กเคมีถ้าเด็กสาขาอื่นคุณครูมีตารางธาตุให้ก็สบายไป นะครับเมื่อกี้นี้พูดถึงโซเดียมกับโพแทสเซียมเนาะโซเดียมกับแมกนีเซียมเนาะ นะครับว่าธาตุในหมู่เดียวกันหรือว่าในคาบเดียวกัน ครูเอ่อน่าจะผ่านได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดในข้อที่ สองและสามได้ นะครับครูขออนุญาตเปิดกลับไปกลับมาให้พวกเราดูนะครับ เอ่อส่วนเหตุผลก็ย้อนกลับไปดูเนาะนะครับ หยุด pause หยุดก่อนนะครับแล้วลองเปรียบเทียบดูว่ากรดแต่ละคู่ต่อไปนี้กรดใดแก่กว่ากัน กดหยุดลองทำแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกัน นะครับ ข้อกอไก่เป็นกรดออกซิถูกไหมครับ กรดออกซิเขียนชัดเจนอยู่แล้ว นะครับครูใช้ลูกศรเออมากกว่าน้อยกว่าเลยนะครับ คลอรีนมากกว่าโบรมีนมากกว่าไอโอดีนนะครับ คลอรีนมากกว่าโบรมีนมากกว่าไอโอดีนเป็นแบบนี้ ขออนุญาตเขียนแบบนี้เลยกันเนาะทับไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกรดออกซิถูกไหมครับ ยิ่งมีออกซิเจนมาก ก็จะเป็นกรดที่แรง แอบให้ดูอีก เห็นไหมครับ ออกซิเจนมากเป็นกรดที่แรง คนที่เออโอ้โห น่าเกลียด คนที่เออเป็นกรดที่แรงกว่าก็จะอยู่ฝั่งมากกว่านะครับ ครูใช้สัญญากรดออกซินะครับ ออกซิเจนมากกว่า ขี้เกียจเปิดให้ดูแล้วเนาะ เออจำได้ไหมครับ โบรมีน ไอโอดีน ฝั่งครอง ถูกไหมครับ โบรมีนกับไอโอดีน กรดออกซิ โบรมีนแก่กว่าไอโอดีนนะครับ อันนี้ซัลเฟอร์ออสซี่ไม่รู้เราจำได้ป่ะ ที่โปแลนด์ นี่นะครับ เปิดตารางธาตุให้ดู ครูจำแบบนี้เนาะ ออสซี่ที่โปแลนด์ พี โอ นะครับ อันนี้คือธาตุในหมู่เดียวกัน อยู่ข้างบนก็จะแรงกว่า ถูกไหมครับ ซัลเฟอร์อยู่บนซีลีเนียมเนาะ นะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นกรดไฮโดรถูกไหมครับ กรดไฮโดรเราบอกว่า เอช เอฟ ทำไมเดี๋ยวนี้เขียน เอช เอฟ อ่อนกว่า ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน นะครับ ในกรณีของ เอ่อ นี่คือกรดไฮโดรนะครับ ตาม ตามหมู่เนาะ ฝั่งคลองโบราณนะครับ ส่วนไฮโดรเจนซัลไฟด์กับน้ำนะครับ ก็ออสซี่ที่โปแลนด์นะครับ คนไหนมีอะตอมขนาดใหญ่ คนนั้นก็จะเป็นกรดที่แก่กว่า งั้นซัลเฟอร์ใหญ่กว่าออกซิเจนถูกไหมครับ เพราะว่าอยู่คาบข้างล่างนะครับ งั้นคนนี้ก็จะเป็นกรดที่แก่กว่านะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้เขียนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไฮโดรโบรมิกแอซิดแก่กว่าไฮโดรฟลูออริกแอซิดนะครับ แต่ว่าคนที่กัดแก้วได้ก็คือไฮโดรฟลูออริกแอซิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาเฉพาะนั้นๆ งั้นครูเฉลยกรดเบสต่อไปนี้ว่าใครแรงกว่ากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆนักศึกษาสามารถสืบค้นเอาก็ได้ อ้าว เมื่อกี้ครูเผลอลบ อ้าว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เมื่อกี้คนนี้แรงกว่าคนนี้นะครับ ครูไปดูข้อสามแล้วกันนะครับ ข้อสามเขาพูดถึงเบสนะครับ แต่ละคู่เบสใดแรงกว่ากันนะครับ ก็อ้าวก็แอมโมเนียครูเขียนอย่างนี้แล้วกัน จำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ การทำนายสูตรโครงสร้างของสารประกอบโคเวเลนต์ตามทฤษฎี Valence Shell Electron Pair Repulsion วี เอส อี พี อาร์ นะครับ ลองไปเปิดคลิปเก่าๆดู นะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันตรงที่ฟลูออรีนเป็นธาตุที่มี electronegativity สูงถูกไหมครับ สูงเป็นอันดับหนึ่งเลยในตารางธาตุเขาก็จะดึงอิเล็กตรอนเข้ามาหาตัวเอง งั้นอิเล็กตรอนของไนโตรเจนตัวนี้ก็จะมีขนาดเล็กถูกไหมครับ ส่วนไฮโดรเจนมันดึงอิเล็กตรอนไม่ได้เมื่อเทียบกับฟลูออรีน งั้นอิเล็กตรอนของไนโตรเจนตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า เป็นไฝเลย นะครับ งั้นตัวนี้มีอิเล็กตรอนสามารถให้คู่อิเล็กตรอนได้ง่ายกว่า เขาก็จะเป็นเบสที่แก่กว่า ทันไหมครับ ไอ้พวกนี้มันดูยากถูกไหมครับ ครูใช้ตัวนี้แทน เปรียบเทียบน้ำ กับไฮโดรเจนซัลไฟด์ เมื่อตะกี้นี้ข้อข้างบนเราบอกว่าตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเป็นกรดที่แรงกว่าน้ำแรงกว่า แรงน้อย เขียนอย่างนี้แล้วกัน คู่ กรดของเบส ตัวนี้คือคนนี้ถูกไหมครับ คู่เบสของกรดคนนี้คือตัวนี้ถูกไหมครับ ถ้าคนนี้แรงน้อยคู่เบสของมันก็จะเป็นแรงเป็นไงครับ แรงมาก แรงมาก คนนี้เป็นกรดแก่กว่าใช่ไหมอ่ะเป็นกรดที่แรงกว่าใช่ไหมครับ งั้นคู่เบสของมันก็จะเป็นเบสที่อ่อนกว่า นะครับ แรงน้อย ทันไหมครับ เอ็น เอช สาม กับ พี เอช สาม อ๋อ แหม ลืมให้ดู นะครับ เอ่อ เฉลย ครู ครูก็ลองค้นมานะครับ เอาข้ามไปนู้นเลยก็ได้เนาะ ตรงนี้ไหม อ่ะ ก็ถามว่า เอช เอส ลบ หรือว่าไฮดรอกไซด์ลบนะครับ โอ เอช ลบ are stronger is เอช เอส ลบ or โอ เอช ลบ are stronger base นะครับ ก็พูดถึงนิยามกรดเบส นะครับ คู่กรดเบสว่าถ้าเขาเป็นกรดที่แรงคู่ของ กรดตัวนี้ก็คือเบสถูกไหมครับ ก็จะเป็นเบสที่อ่อนกว่า นะครับ ก็คำอธิบายอยู่ในนี้แล้ว อยากให้นักศึกษาลองอ่านแล้วก็แปลดู นะครับ อีกตัวหนึ่งลองทำเองก่อนไหมนะครับเดี๋ยวครูเฉลย ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ใครเป็นเบสที่แรงกว่าอะตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ใครเป็นเบสที่แรงกว่ากันนะครับ เฉลยอยู่ตรงนี้ละ ให้นักศึกษาลองไปอ่านเองนะครับถาม between พี เอช สองลบและ and เอ็น เอช สองลบ which which is stronger base towards proton นะครับ เฉลยมีอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครูไม่เฉลยข้อนี้แล้วกันฝากนักศึกษาคิดเป็นการบ้านนะครับ งั้นเเรื่องความแรงของกรดเบส กรดไฮโดร กรดออกซีครูน่าจะจบลงเพียงเท่านี้สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ